ผมว่าเห็น
สวัสดีค่ะ
ว่ากายกับหยังกับไผ
พบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ <laughs> เอ๊ะภูเงินนะคะภูเงิน <laughs> วันนี้พระอาจารย์มาซุ้มพ่อใหญ่เซฟไทยมาเลี้ยงอาหารน้องช้างนะคะ ก็ แวะมานะคะ แวะมาเล่นกับน้องภูเงินด้วยนะคะ เป็นคณะพระอาจารย์นะคะ
มาเลยลูกมา
เด็กติดแม่เด็กติดแม่ <laughs> คันคัน <laughs> วันนี้คือกลัววันนั้นคือไม่กลัว <laughs> เออ <laughs> เด็กติดแม่
มาปูมาปูมา
มาหาพระอาจารย์เลยค่ะหลวงตา <laughs> โอ้คำรามคำราม <laughs> วิ่งวิ่งหาแม่เลย <laughs> มีการคำรามด้วยนะ กินนมกินนม <laughs> นมอยู่ขาหน้านะคะ ติดแม่งอมแงมเลยวันนี้ ไม่ออกมาเล่นไม่ออกมาหาพระอาจารย์เลย แต่วันนั้นพระอาจารย์มานะคะ ออกมาเล่นนะคะ <laughs>
ตัวหลานได้มาแต่ละวัน
โอ้ยไม่อายเลยเนาะ <laughs> ฉี่ไม่อายพระอาจารย์เลยเพื่อเงิน
ไก่ได้
<laughs>
ครับบอ
โอ้ ฉี่ไม่อายเลย โอ้คำรามคำราม
ว่ามันคงตรวจอะไรมันหมุนมัน
<laughs>
จริงออกมาแล้วอย่างเป็นผู้
เสียงกลัวเสียงรถ เด็กติดแม่งอมแงมเลยน้องภูเงิน
บุคคลเห็นรถบ่ออกมาหรอก
ที่ไหน
ท่านอาจารย์มาโดนนี้เด็กจับได้บายที นี่บ่บอกง่ายได้ที่แหละ
<laughs>
อืม
เมื่อไหร่ บุญวาสนาบุญแล้วออกมาหาอาจารย์จับได้บาย
อ่ะเรียกภูเงินมาเร็วมา เอาภูเงิน เออ
ลงที่กายนี่ไป ภูเงิน
แม่
แม่นะ
เออ
แม่นดอก แม่นดอก
แต่เอ๋ทำไมไม่ออกไปเล่นกับพระอาจารย์ เออเด็กติดแม่ เอาเร็วมา อันนี้มา ไม่ยอมออกไปเลยนะคะ เด็กติดแม่เด็กติดแม่เดี๋ยวไปหาตุ๊กตามาให้เล่นก่อน
แสดงว่าเห็นแล้ว
ไปแบบย่างนี้เลย
เล่นตัวเล่นตัว เด็กน้อยเล่นตัวนะคะ
มันจะกินนมอย่างเดียวบ่ครับ
ก็ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่แวะมาเยี่ยมน้องภูนะคะ แวะมาหาพ่อใหญ่ศิลปไทยก็แวะมาเที่ยวเล่นหาน้องภูตลอดเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะคะ มาหาเด็กน้อยนะคะ
ครับ
แวะมาหาเด็กน้อย
ครับ
แต่มันก็กิน
ครับ
เออเสียงรถ
ต้องบอกข้ามมัน เราไปลงไม่ไทยไหม
ใส่บ้าง ฮะ ใส่บ้านนี่
บ่ได้ดอกคือรางวัลนะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกรางวัล
เงินเงิน
ได้ค่าขนมจ้าง
เงิน
ไปแม่ไปแม่เอาค่าขนมเร็วๆเอาขนม ขนมเร็วเอาค่าขนมเร็ว
มา
บ่ไป
ให้แท้หรือให้ปลอมมันเนาะ
พระอาจารย์เรียกนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์เรียกนะคะ
หนีบ่เหรอ
เออ สงสัยเนาะ
เพราะมันเป็นรถน้ำหยางเป็นโค้เป็นโค้
เอาค่าขนมแม่เร็วๆเร็วๆ โอ้เดี๋ยวกูไปค่าขนมเลยนี่
2 ปีเลย 2 ปีเราเอา อยู่กับ เดือน
ลูก
ตามพี่ก่อนแล้วตามพี่ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเขาเมนคือเขาเมนมันหอมคุณทำ
โอ้กินไปหลายลูกเลยนะพี่ขวัญ กินไปเยอะแล้วด้วยนะ
ตัวมัน
กล้วยกับเว้นแล้ว
<laughs> เอาให้แม่กินด้วยเอาแม่ขอเสียงหน่อยแม่
ที่เป็นแค่2 1 2
อ่า
แม่
เสื้อเต็มเต็มเสื้อเต็มร้อยเหรอ
ครับผม
โอ้ยบ่ได้ดอกคือค่านมนั่น บ่ได้แล้ว
นี่ตัวรถน้ำหมา
โอ้
มันโชคอยู่ อันนี้ตัวนี้มันท้อง22 เดือนครับลูกตัวนั้นแต่ลูกแรกคนนี้ท้อง20 เดือน ลูกแรกคนนี้ตัวแม่ ลูกแม่คนละ ลูกแม่คนนี้ลูก ครับ22ครับ ตัวแม่มันก็21 เดือนนะตัวแม่ ส่วนมากมันมี21นี่นะครับต่างเพราะว่า24เต็มนี่มันหายากนะครับ ตัวแม่ก็19 18นะตัวแม่ก็ออกเร็วกว่าตัวผู้อยู่ตัวผู้โดนมันโดน
อืม อร่อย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 กล้วยเลยนะ
แซ่บบ่
ผมเงินมาเอาขนมเร็วๆ
<laughs>
บ่เชื่อเลย บ่สนเลย
ไม่เรียนพระอาจารย์เรียนหมด
เออ
ไม่เรียน
วันนั้นออกมาเล่นนะคะวันนั้นออกมาเล่น
เรียน รถนั่นแหละรถ
เนี่ยเขายืนอยู่พุ่น
พี่ขวัญเอาตุ๊กตาไปให้เล่นไหม ตกใจเสียงรถเมื่อวานก็ตกใจ
ว่านออกไป ฝรั่งพม่าบ่ออกไปเสียอยู่ที่ละ
เรื่องดีเลยดิ
ครับ
อืม
ฝรั่งมาก็มาออกมาร้องเลย
อาจารย์มาบ่ออก
ผมไม่ถ่ายรูปไปเอาก็ยังเด็กน้ำกันอยู่
ครับเรียนอยู่มันเรียนอยู่แต่เพิ่นตื่นรถ
เดี๋ยวจับเดี๋ยวบาย โอ้ เร็ว เอ้านี่หมอนเด่นอีกว่ะ
ตุ๊กตาแม่ FC ส่งมาให้เล่น <laughs>
อืม
ไม่สนใจเลยเพื่อน
เร็ว
เสียใจนะมาดีหรือบ่มานอนอีหยังนอนตัวเรื่องเรื่องนี่สิว่าเนี่ย
เอาใจนมแม่ใจขนมแม่
อ่า
ใจขนมเร็ว ใจขนมเร็ว
ไปแล้ว
<laughs>
อืม อืม
ถ้ามี ใครตัวยังมาหา
แม่น
แม่งต่ำหน่อยนะ
นั่นแหละแล้วก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กน้องภูเงินด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ